สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเช่นเดิมค่ะ ช่วงเย็นเนาะ คันนี้นะคะที่มาคู่กันกับคันสีเหลืองตอนเดียวเนาะโรโบคอปเหมือนกันนะคะ ที่แม่ค้ารีวิวให้ชมไปแล้วคันแรกเนาะคันที่สองก็ คันนี้เลยนะคะ เป็นอีซูซุโรโบคอปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคันนี้เป็น สีขาวล้วน นี่เลย ด้านหน้านะคะ ชุดแต่งไม่มีมา ก็เดิมๆเลย สวยงามอีกหนึ่งคันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคัสซีกัน คัสซีนี่แบบโอ้โหไม่กิ๊กเลย คัสซีหน้าเต็มทั้งเส้นเลยความยาวก็6 เมตรกว่านะคะ เกือบ7 เมตรได้ ถือว่าคัสซียาวมากเลย ลูกค้านะคะอยากได้เป็นรถล่อง หรือว่าจะเป็นคอกเนาะรถคอกนะคะ ไม่มีดัมกระบะยาว คันนี้ก็เป็นอีกคันที่แม่ค้าแนะนำเลย เพราะว่าคัสซีสวยมากค่ะ แล้วก็ หน้าเต็มทั้งเส้นด้วยนะคะ เรามาดูใกล้ๆค่ะ แต่ละคันที่มาลงเนาะก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆเลย ลูกค้าดูได้นะคะ สภาพที่มา ช่วงนี้ก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โรโบคอปช่วงนี้มาเยอะเหมือนกันนะคะ หลายคันเลยแต่ว่า 7E ทั้งหัวแคปแล้วก็ตอนเดียวตอนนี้ยังไม่มีเข้าเพิ่มสำหรับ FC นะคะที่อยากได้เนาะโรโบคอปก็แวะมาดูได้นะคะ แวะมาดูได้เลยมาลองขับได้ หลังหัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวมาดูภายใน โอ้ของเต็มหน้ารถเลย ยังไม่ได้เก็บลงนะคะ คอนโซลหน้า ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เดิมๆมาเนาะ เบาะของคันนี้นะคะ อุ้ยเบาะยังใหม่อยู่เลย อันนี้ซักเอาได้นะคะ ถ้าลูกค้าแบบอยากได้เดิมๆไม่ต้องหุ้มเบาะใหม่เนาะ ได้เลยนะคะ ส่วนพื้นนี่เลย พื้นไม่มีขาดแต่ว่าเปื้อนเนาะอันนี้เปื้อนก็เป็นปกติเลยของรถแต่ละคัน เพราะว่าปกติแล้วรถที่มาเนาะก็จะชอบแบบใส่ของมาหน้ารถนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ หลังคา คราบที่เห็นนะคะอันนี้ซักออกนะคะซักออก เดี๋ยวช่างของเราก็จะรื้อนะคะเอาออกมาซักทั้งหลังคาทั้งพื้นนะคะ ทำความสะอาดให้แบบ ใหม่เลย เหมือนรถที่แบบเราส่งมอบให้กับลูกค้าแต่ละคันนะคะ FC ก็จะเห็นเนาะระหว่างรถที่มาณตอนที่มาลงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่าตอนที่เราส่งมอบก็คือเราเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็เดิมๆมา เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งค่ะ กันชนนะคะตัวนี้ก็จะบุบเนาะ ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราจะเปลี่ยนเป็นเลสให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เรามีของเดิม ส่งชุบนะคะเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลย คัสซีอีกฝั่ง คัสซีสวยมากค่ะคันนี้ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ค่ะ ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ไฟพร้อมเลย ใต้หัวเก๋งค่ะ ไม่มีผุเลยนะคะ สี่สูบนะคะ ท่านใดสนใจก็มาชมตัวจริงได้มาลองขับได้เลย เบอร์โทรอู่นะคะ 086-3297855 อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 098-1628084 ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์จะซื้อผ่านธกส.ทางอู่ของเราก็มีบริการให้ครบเลยนะคะ ราคาของรุ่นนี้ค่ะเปิดไว้อยู่ที่ 880,000 บาทถ้วนนะคะอันนี้สเปคอู่ทั่วไปเนาะ ต่อรองได้นะคะเราลดให้ได้เนาะแต่งมากแต่งน้อยว่ากันไปค่ะแต่ถ้าเป็นสเปคกระบะใหญ่เนาะราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปค่ะ เสียงเครื่องนะคะนิ่มๆไปเลยอันนี้ก็เดิมๆนะคะยังไม่ได้รีแมปกล่องเนาะ เป็นอีกรุ่นนะคะรุ่นนี้ขายดีมากเลย FC ตามหากันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวหรือว่าหัวแคปเนาะถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ 4HK หัวแคปยังไม่มีเข้านะคะ ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นแหนบหรือว่าน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายค่ะอู่ของเราก็คือเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยลูกค้ารับรถไปนะคะในราคาที่แม่ค้าเปิดไว้เนาะ 880,000 นะคะก็สามารถต่อรองได้อันนี้คือเบ็ดเสร็จทุกอย่างทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยนะคะค่าโอนลูกค้าออกเองเนาะทุกคันค่ะก็ถือว่า เราเช็คความพร้อมนะคะลูกค้ารับรถไปแล้วไปลงงานได้เลย ราคานี้ก็ถือว่าจบเนาะ อู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ หรือท่านใดที่อยากมาชมนะคะ อู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เรามีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนาะแต่ถามว่าถ้ามีรถแบบเสร็จแล้วจอดโชว์ ให้ลูกค้าแบบรับรถกลับบ้านเลยนี้ไม่มีนะคะอย่างที่เห็นเนาะอันนี้เลยค่ะที่ทำเสร็จแล้วจอดนี่คือรอเลิกลูกค้ามารับนะคะแล้วก็รอไฟแนนซ์อนุมัติด้วยเนาะ หลายคันเลยค่ะแล้วก็วันที่ 28 นี้ออกหลายคันอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ดัมเกษตรนะคะเราก็ทำเหมือนกันเนาะตามสเปคลูกค้าสั่งจองมาได้เลยราคาพร้อมจบ ทั้งอู่ของเรานะคะลดราคาให้ทุกคันราคากันเองทุกคันเลยนะคะ แม่ค้าคุยง่ายค่ะ ก็ฝาก FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอู่ของเราเนาะสร้างสรรค์ผลงาน สวยๆให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ